โอ้โยโยสวัสดีครับเอาล่ะครับวันนี้นะแมวมึน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Hero กันนะครับ วันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด นะหนทางเล่นเซิร์ฟใหม่สู่กวนอูนะครับ ผมตัวกวนอูตัวทอง เอ๊ะ ตัวส้มนี่เอง อ่ะ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วมาอัปเดตกันนะ เช็คชื่อกันเลยวันที่หกนั่นเอง วันที่หกแล้วก็มากดมากดให้ดูเหมือนเดิมนะ ในแต่ละวันนะว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ ล็อกอินไปเลย ได้ตำลึงมา หนึ่งพัน ทับประมูล อ่ะ ไม่มีอะไร นี่ครับ กดกดไป อะไรแดงๆ กดไป จุดไฟเผาทุ่งหญ้า อย่าลืมเช็คชื่อ วันที่หกด้วย โอเค นี่ครับ วันที่หก เนี่ย ของดีทั้งนั้น เนี่ยครับ อย่าลืมกดมาเล่นช่วงเจ็ดวันแรกเนี่ย ต้องเล่นนะครับ เนี่ย เนี่ย ใส่เข้าไป ครึ่งราคา อันนี้ได้อะไรมา เอ้า ซื้อสิครับผม ของดี อ่า โอเค เอ้ย วันที่ห้า เดี๋ยวนะ วันที่ห้า อ่า โอเค ได้รับของเพิ่มขึ้น อ่า เหมือนเดิม รางวัลล็อกอินทุกวัน นับต่อเนื่อง อ่า นี่ครับ เอ่อ ทัพเรายังอยู่ที่อันดับสองนะ แต่ก็ เอ่อ ค่อนค่อนกระท่อนกระแท่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูต่อ อ่ะ มา กดไป มีอะไรกด กดไป นี่ ซื้อของทุกอัน นี่ ซื้อยาต้องซื้อเต็มเลยนะ ซื้อเต็มเลย อะไรอีก มา ร้านขุนพล กดไป อู้ ฮองตงมา เสี่ยวเกี้ยว โอ้ ทั้งนั้นเลย อ่า เก็บไว้ก่อน ลานประลอง อ่า เสี่ยวเกี้ยวใช้นะ ใช้เยอะ อ่ะ กดไป อุปกรณ์ กดเต็มแม็ก เออ ร้านสมบัติ อ่ะ ตัวนี้กดกวนอูไป อ่า ฮองตงสักหน่อยนึง ของเยอะ อ่ะ หัวหยง โอเค ร้านศาสตรา เหมือนเดิมครับ ซื้อมาเพราะต้องใช้แน่นอน เสี่ยวเกี้ยวก็ต้องใช้ รีบ รีบอัพเสี่ยวเกี้ยวให้เร็วที่สุดนะ อืม กดมาเลย อันนี้ เดี๋ยว อันนี้เก็บไว้ก่อน กดมา อือ อือ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็กองทัพ โอเค สนับสนุนขอตัวอะไร มีกวนอูอยู่แล้วหนึ่ง เสี่ยวเกี้ยวหนึ่ง อ่ะ ไทสูจู้มา กดช่วยเหลือ อ่ะ เรียบร้อยบูชา สองร้อยทองนะ อ่า มีอะไรอีก ผจญภัย สนามประลอง ตอนนี้ เอ่อ ยังขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้นนะครับ กดไปเลยกวาดล้าง แพ้ก็ไม่เป็นไร อ่า เอาอันดับนะ อ่า ดันเจียนรายวัน ท้ารบ เออ กวาดล้าง ไป ไล่เก็บไป อืม อ่า เสร็จ ผ่านด่านขุนพล ตัวนี้กวาดล้าง อ่า ไปอย่างเร็วนะ เนี่ย น่าจะหมดแล้ว เรียบร้อย ดูกดภารกิจ อ่า กดรับไปเหลืออะไร เขย่าต้นไม้ อ่า เขย่าต้นไม้ หนึ่ง อัพเลเวลขุนพล อ่า ไปอัพ อือ อ่า ไป อัพอุปกรณ์ อึบ อ่า สกัด อ่า เนี่ยครับ ทำไปเรื่อยๆ มีอะไรอีก อ่า นี่ แค่นี้ก็ นี่ครับ กดรับเพิ่มต่อได้แล้ว อ่า นี่ เหลืออะไรอีก รับสมัครขุนพล อ่า รับสมัครขุนพล โอ้ รับสมัครได้เยอะเลย กดเลย อู้ ตัวทอง ตัวอะไรเอ่ย อุ่นเซียว โอ้ นี่ ประมาณนี้ อ่ะ นี่ ได้รับของเพิ่ม นี่ นอกนั้นเหลือแค่นี้เลย เหมือนเดิม นี่ วันนี้คือจบแล้ว วันนี้คือจบแล้ว แล้วก็นี่เราเลเวลห้าสิบสอง เดี๋ยวห้าสิบห้าเปิด รอเลเวลห้าสิบห้า เปิดนะ แล้วก็จะได้อะไรมาอีกเพิ่มเลย ได้บวกตัวเพิ่มนะ ในช่วงนี้เราก็เนี่ยพยายามแปลงไป แปลงตัวแล้วก็ มีอะไรอัพอัพไปเลย อ่า เนี่ยสกัดเพิ่ม อ่าถึงขั้นสองเอาสกัดเพิ่ม หนึ่ง สอง เนี่ยหนึ่ง สอง อ่าสกัดไป เพราะว่ามันมีใน quest นะ หนึ่ง สอง อ่า สองทุกตัวแล้วอ่ะดูสองทุกตัวแล้วเห็นไหมมีนี่กิจเจ็ดวันเห็นไหมนี่สกัดสมบัติเห็นไหมเลเวลหนึ่งเลเวลสองเห็นไหม นี่สกัด แล้วนอกนั้นก็เห็นไหมทำจะได้ทำภารกิจได้นะนี่แค่นี้พอ มารีความสำเร็จ อ้าวโอเค นี่ จบวันนี้จบแล้วนี่ครับพลังลบก็ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆอ่ะอันดับอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดเดี๋ยวเรามีของนี่ เรามีเห็นไหมแล้วก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็เราก็ใช้ยาพลังสติยากำลังไปอืมกรึบ มา หีบขุนพลส้มนี่เรายังมีหีบขุนพลส้มธรรมดาด้วยแต่ว่าเราไม่รีบนะเราไม่รีบเดี๋ยวเราเก็บไว้ใช้ตอนที่จำเป็นต้องใช้จริงๆนะอืม หีบเศษทลายทัพอุ๊ โอ้เศษเศษโอเคหีบเลือกสัตว์ตาทหารสีส้มอ่ะ เลือกอะไรก็เลือกไป ผมชอบนี่ผมชอบหลบหลีกผมเลือกยันหงนะ นี่ยันหงใส่ให้เสี่ยวเกี้ยวไปก่อนเลยเพราะว่าเสี่ยวเกี้ยวจะได้ถึกๆเออ เนี่ยประมาณเนี้ย สกัดไป เนี่ย อัพไป เนี่ยประมาณนี้ เยี่ยมยอด อ่ะอย่าลืมอัพพัดคู่ดาวต่อเสี่ยวเกี้ยวสอง สี่ หก อืมเดี๋ยวมีได้เพิ่มอีกนะจากไอ้นี่ จากตอนเดี๋ยวตอนตีบอสตอนสิบเอ็ดโมงนะเดี๋ยวก็จะมีให้กดอีกนะเนี่ยก็อย่าลืมรีบอัพพัดเสี่ยวเกี้ยวไปให้เร็วๆที่สุดนะ จบ วันนี้จบแล้วโอ้ง่ายๆแป๊บเดียวเลยวันนี้แป๊บเดียวเห็นไหม แล้วก็อ่ะจะมาพูดถึงเรื่องของการจัดตัวนะเหมือนเดิมการจัดตัวนะเห็นหลายคนก็ถามกันจังเลย เล่นจูล่งเอยเล่นตัวนู้นตัวนี้เล่นกำเหลงเล่นอะไรเงี้ย ดูง่ายๆนะจัดตามผมไปเลยนี่ อย่างน้อยต้องมีเสี่ยวเกี้ยวนะมีเสี่ยวเกี้ยวแน่นอน แล้วก็ตัว damage หลักหนึ่งตัววิธีดูตัว damage ดูตรงสมุดภาพ สมุดภาพนะอ่าจกกกดูดูคำว่า damage อ่ากวนอูอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาเขียนว่าโจมตีเห็นไหม เพราะนั้นเลือกมาโจมโจมตีมาตัวหนึ่งเห็นไหมอันนี้แท้งก็ไม่เอาเราก็เลือกมาตัวหนึ่งเป็นกวนอูนะถ้าคนอื่นเล่นจูล่ง ก็ดูจูล่งจูล่งเห็นไหมตัว damage เพราะนั้นที่เหลือก็ต้องเป็นตัว sup ตัว sup เล่นตัวอะไร เสี่ยวเกี้ยวเอามาก่อนเลยเสี่ยวเกี้ยวตัวสนับสนุน ของโคตรดี ปล่อยโล่ได้ด้วย อีกตัวหนึ่งคิดอะไรไม่ออกบอกเตียวครับไป เอามาเอามาเอามาไว้ก่อน แต่ว่าให้เน้นเสี่ยวเกี้ยวนะยังไม่ต้องเน้นเตียวครับเตียวครับเอามีเอาไว้ปล่อยโล่ได้อืม นี่จบเลย นี่ครับ ศาสตราอ่ารวม อ่ารวม อย่าลืมเห็นไหมผมให้ดูตัวอื่นตัวอื่นผมไม่ได้บวกเลยนะผมแค่ใส่เฉยๆ เนี่ย อีกวนอูไม่มีจริงเหรอโอ้โหยังไม่มีว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรกวนอูไม่มีก็ยังไม่เป็นไรไม่ต้องรีบแต่ว่าอัพเสี่ยวเกี้ยวมาก่อนเลย เสี่ยวเกี้ยวนี่ต้องใช้นี่เห็นไหม เดี๋ยวรอกดอัพไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้ถึงเลเวลยี่สิบห้านะถึงแค่เลเวลยี่สิบห้าพอแล้วก็กลับมาอัพกวนอูนะรับรองเก่ง รับรองเก่งมากอ่าเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยสกัดไป อะไรให้กดก็กดไป จบเรียบร้อยวันนี้ โอเค เนี่ย วันนี้ให้ดูเพียงเท่านี้ ดูอันดับพลังลบของเรา อันดับพลังลบเรายังไม่ดีมากเพราะว่า เราดองไว้นะครับแต่ว่าใกล้เคียงเห็นไหมใกล้เคียงพลังหนึ่งในห้าสิบนะแต่ว่าเราดองไว้ถ้าเราดูอย่างเงี้ยพลังลบเนี่ยคนอื่นเขาเนี่ย เขามาปล่อยเห็นไหมมีปล่อยเปิดสมุดเขาโชคดีอาจจะโชคดีได้เปิดสมุดได้อะไรอย่างเงี้ยเยอะ แต่ก็พอๆกันเห็นไหมอ้าวนี่เขาโอ้โหเอาเสี่ยวเกี้ยวนะเขาเน้นฮองตงนะก็แล้วแต่เพราะว่าฮองตงมันก็ตัวตัวโกงอยู่นะ แต่เห็นไหมผมแค่พลังน้อยแค่ยังไม่ได้เปิดสมุดให้ครบเฉยๆเท่านั้นเองนะแล้วก็เขาชื่อเห็นไหมชื่อชื่อส้มชื่อ ชื่อม่วงกันแล้วของผมยังชื่อฟ้าอยู่เพราะผมยังไม่รีบผมดองทองไว้เห็นไหมดองทอง สองหมื่นห้าพัน แล้วทองนี่ดองเอาไว้นะผมย้ำเอาไว้นะเพราะนั้นผมเลยไม่ถึงไม่ ถึงยังไม่ได้กดตรานะครับเพราะผมดองทองเอาไว้ไว้เดี๋ยวรอกิจมานะรอกิจมา อืม มาอัปเดตอีกนิดนึง เหมือนเคย พลังของเราก็เอ่ออยู่ใกล้ๆนี้โอ้อยู่บนๆเหมือนกันนะ บนๆเหมือนกัน แล้วก็ลองตีดูคนนี้คนนี้พลังโอ้พลังไอ้นี่แล้วนะอ่าลองดูไม่รู้ว่าจะสู้ได้เปล่า เออเนี่ยโดนโล่เตียวครับนี่ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะเห็นไหม ใช้โล่เตียวครับ สบายมากสบายมาก ตี อือ เนี่ยครับ ง่ายมากอ่ะมาถึงโดนโจมตีแต่ว่าเราเห็นไหมเราได้เปรียบแล้วด้วยพลังเห็นไหม นี่ มาเลย เรียบร้อยได้โล่อีกแล้ว สบายใจมาก เนี่ยครับ สู้ อืม เป็นไงครับ เป็นไง นี่กวนอู นี่ครับ ได้เปรียบไหม ได้เปรียบมากนะ ถ้ามีเตียวครับ ช่วงต้นเกมนะ แต่สำหรับคนไม่รีบนะ ก็ไม่ต้องใช้เตียวครับก็ได้ ไม่แย่ ไม่มีเตียวครับก็ไม่เป็นไรนะ แต่เสี่ยวเกี้ยวนี่ควรจะมีไว้นะ คุณประโยชน์เลย อืออืม มาโหนะครับ สู้กันนาน เพราะเขามีเล่าปี่นะ เล่าปี่เขาก็ฮิวได้เหมือนกัน แต่ว่านี่ โอ้โห อุ้ย พอๆกันฮองตงตีอย่างแรงเลย แรงมากๆ อือ อือ เกือบอยู่นะ เออ นั่นฮองตงตายไปแล้วจบ เรียบร้อย น่าจะเรียบร้อยแล้ว โอเค นี่ครับ ประมาณอย่างนี้ เนี่ยครับ พอมีโล่เตียวครับ นี่ก็ชีวิตก็ดีขึ้น ถึงแม้จะกวนอูเนี่ย เป็นตัว damage ที่ยังไม่แข็งแกร่งมากนะ กวนอูมา เอาให้ดูกวนอู กวนอูเนี่ยจะเก่งตอนไหน เอ่อ ขุนพลออกทัพอากาศ คีสร้าง skill สร้าง damage เพิ่ม โอ้โห เก่งตอนบวกสิบ หลังสังหารเป้าหมายด้วย damage ตรงการโจมตี turn ถัดไปจะเกิด critical แน่นอน critical แน่นอน เก่งตอนบวกสิบนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอ ต้องรอ เนี่ยแหละ รอเลย หลังจากไล่ skill เป้าหมายฟื้นโทสะตนเอง อ่ะ เนี่ย ต้องรอ ต้องรอ กวนอูจะเก่งตอนบวกสิบ เพราะฉะนั้น เออ เราไม่รีบ เราก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะ กวนอูยังไม่เก่งช่วงนี้นะ อ้าว รอไปก่อนเลย อ่า สำหรับวันนี้นะ วันนี้เราก็ให้ดูเพียงเท่านี้แหละ วันนี้ให้ดู เราให้ดูความคืบหน้านะ ว่าคนที่มือใหม่อ่ะ เล่นตามอ่ะ ต้องให้เล่นได้ประมาณนี้นะ แต่ถ้าคนที่ advance ไปเลย หรือเติมเยอะเลย หรืออะไรก็มากกว่านี้ได้ไม่เป็นไร แต่ว่านี่ขั้นต่ำนะ สำหรับมือใหม่ขั้นต่ำให้เล่นได้ให้ได้ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมทำภารกิจทุกวันเห็นไหม ภารกิจนี่เราก็รอทำอีก เดี๋ยวรอตอนบอสมานะ ก็มีทำอีกเพิ่มอีกเห็นไหม จบเลยวันนี้จริงๆทำจริงๆ คนไม่มีเวลาก็เล่นได้ แป๊บเดียวเลย เราเสร็จตั้งนานนอกนั้นเราจ้อนะครับ เราจ้อ <laughs> คุยไปอ่ะ วันนี้ให้ดูเพียงเท่านี้ ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเนี่ย เม้นมาบอกเลย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอ่อลงเป็นข้อมูลให้นะครับ ลงเป็นข้อมูลให้ อ่ะ เนี่ยครับ อ่ะ สุดท้ายถ้าสำหรับคลิปวันนี้สำหรับคำถามมาคือจัดตัวยังไง จัดตัวอย่างนี้เลย จัดตัวตามผมเลย ถ้าคนเล่นจูล่งก็มีจูล่ง เล่าปี่เสี่ยวเกี้ยว อ่ะ ถ้ามีตัวอื่นก็ประมาณนี้เลย เห็นไหม เล่นตามได้เลยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้นะ แมวมึน GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกัน วันนี้บ๊ายบาย แป๊บเดียวไม่มีอะไร ปิ้วๆ โยโย่